โอเคครับตอนนี้มาถึงเรื่องอาหารของร้านมหานากานะครับ ซึ่งเรานั่งอยู่กับ food stylist ของที่ร้านนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่กอล์ฟ
แนะนำตัวเองหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงครับได้ชิมอาหารกันบ้างหรือยังครับ
ก็ยังครับเนี่ยจะมาชิมกับพี่ก๊อฟเนี่ยครับ <laughs> เอาพี่ก๊อฟมาเป็น food stylist ที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับครับก็มาช่วยดูหน้าตาของอาหารนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่อง
ครับ อืมครับผม
หน้าตาของอาหารนี่คนก็ให้ความสำคัญกัน
ใช่ครับ
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับผมครับ ดูจากอาหารแล้วน่าทานมากเลยนะ
อืม
modern มาก แล้วก็เอาอาหารไทยของเราเนี่ยมา twist แล้วก็ยังใช้ingredient แล้ว produce ของไทยเราอยู่
ครับ
นะซึ่งเป็นอะไรที่ดีแล้วคือเราก็น่าสนใจ อืม
โดย concept หลักก็คือเราต้องคือบางคนอาจจะเข้าใจผิดเรื่องการตกแต่งหน้าตาอาหารว่าต้องสวยอย่างเดียวต้องมาก่อนจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ความสำคัญคือรสชาติของอาหารต้องมาก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราการหน้าตาเนี่ยเราต้องคิดเพื่อที่จะเสริมรสชาติของอาหารให้มันดู
ครับผม
โดดเด่นขึ้นน่าสนใจขึ้นจากสิ่งที่ธรรมดาก็ให้ดู
ครับ อืม
special ขึ้น
อืม แล้วเป็นมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจของพี่ไหมที่ต้องมาทำแบบให้มันดูลุคอย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับก็คือ คือบรรยากาศของร้านอยู่สุขุมวิทอะนะครับเราก็อยากจะให้มันอาหารไทยที่มันดูรสชาติ
อืม ครับ
authentic หน่อยแต่ว่าหน้าตาให้มันดูร่วมสมัย
อืม ครับผม
มากขึ้นอาจจะดูมีความเป็นอาหารฝรั่งขึ้นมานิดหนึ่งแต่เราใช้การตกแต่งหรือว่าวิธีการเนี่ยก็มีความเป็นไทย
อืม อืมอืม ครับผม
ด้วยก็เลยไปเลือกของที่ใช้นำมาตกแต่งเนี่ยโดยมากก็จะเป็นของที่เชฟทั่วๆไปคุ้นเนาะพวกใบบัวบกพวก
ครับ ครับ
อาจจะมี ดอกผักกวางตุ้งนะครับแล้วก็
ครับ
มีดอกอัญชันอะไรเงี้ยเป็นการช่วยเพิ่มสีสันเพราะปกติถ้าเป็นอาหารไทยเราคุ้นเรื่องการตกแต่งเราก็จะนึกถึงผักชีถูกเปล่า
ครับ ใช่
นี่เราก็เลยมองใช่
ผักชีใบสะระแหน่ <laughs> ครับ
เราก็เลยพยายามมองอะไรอื่นที่คนมองข้ามแล้ว
อืมครับผม
ให้ลองเอามาใช้ดูมันก็เลยทำให้เกิดความแปลกแล้วก็ความน่าสนใจมากขึ้น
ครับ แล้วมาถึงอาหารดีกว่าเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าอาหารบนโต๊ะเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับได้เลยครับ
ครับ
อย่างจานแรกนะครับจะเป็นต้มข่ากุ้งนะครับก็คือรสชาตินี่ก็คือเป็นแบบไทยเลยทีนี้วิธีการนำเสนอเนี่ยเราก็ มีการตกแต่ง ให้เห็นรสชาติของสมุนไพรที่อยู่ในตัวซุปอะนะฮะแล้วก็
ครับผม
เวลาเสิร์ฟเนี่ยเราจะเสิร์ฟด้วยการเทน้ำ
อืม
ซึ่งเราเตรียมมาเนี่ยลงไป ในจานเราก็จะมันก็จะเห็นไอ้ตัวมันที่ลอยขึ้นมานะฮะน้ำมันน้ำพริกเผามันก็
ครับผม ครับ จะดูมิชลินมากเลย
ดู <laughs>
ได้ครับ
ก็จะดูตื่นเต้นมากขึ้นแล้วก็
ครับตื่นเต้นมากขึ้นใช่มีอะไรน่าสนใจมากขึ้นครับเอาไว้มาเป็นหม้อแล้วก็มานั่งตักตักเอา
ครับ ใช่ ใช่แต่รสชาติก็คือยังแบบว่า
อันนี้ ครับเหมือนเดิมอยู่
เหมือนเดิมอยู่นะครับ
ครับผมอืม
เพราะว่าคืออย่างเมนูที่ร้านนี่เราจะไม่ได้ twist จนกระทั่งรสชาติไทยเสียไปไงครับ
อืม
เพราะเราต้องรักษารสชาติที่แท้จริงเอาไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นการตกแต่งมันคือเป็นการดึงรสชาติเดิมให้มันดูร่วมสมัยทันสมัยขึ้นมาก
ครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจานต่อไปเลยแล้วกันครับ
ครับ จานที่2จะไอ้
ครับผม
ปูนิ่มทอดกรอบแล้วก็ราดด้วยซอสมะขามซึ่งนี้แน่นอนอร่อยอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
น้ำมะขามนี่จะมีความหอมความเปรี้ยวความหวานนี่กำลังดีเลยแล้วก็ไปเข้ากับไอ้รสชาติของความกรอบของปู
ครับผม ครับผม
ซึ่งปูนิ่มเนี่ยเป็นสิ่งที่คนชอบอะเนาะคนส่วนมากจะชอบกันมากอยู่แล้วทีนี้การตกแต่งเราก็จะเน้นคือเดี๋ยวนี้สไตล์การตกแต่งมันก็มีหลายแบบอะเนาะแต่ผมกำลังมองว่าสิ่งที่คนกำลังนิยมก็คือออกแนวธรรมชาติหน่อยคล้ายๆสไตล์ร้านอาหารแถวโคเปนเฮเกนเขาจะเน้นความเป็น
อืมครับผมใช่ ใช่ครับ อืม ใช่ใช่ใช่ ป่าป่าดิบๆครับครับ
natural นิดนึงเราก็เลย ลองเอามาดึงเอามาใช้
ครับ
ด้วยการเอาใบบัวบกมาใช้เช่นเดียวกันแล้วก็สลับกับดอกสีเหลืองของดอกกวางตุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับผม ครับ
มันก็ทำให้ดูมันดูน่ากินมากขึ้นแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นเข้ากับรสชาติของมันนะครับ
ครับ ครับผม อันนี้แนะนำทานกับข้าวหรือว่าทานเล่นดีครับ
อืมถ้าเป็นผมนะผมจะทานอย่างเดียว
ครับ
อร่อย อยากได้รสชาติแท้จริง
<laughs> จะไม่มีข้าวครับเพราะว่า
ไม่มีข้าวครับผม
ครับ
โอ้
ที่เรื่องนี้ปูตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากครับแล้วก็
อืม
ทอดนี่คือเป็นเทคนิคของทางร้านเขาเลยว่าเขาจะทอดแล้วมันจะกรอบนอกแล้วมันก็นุ่มในไม่แข็งจนเกินไปนะครับ
อืม ครับผมครับอืมไอ้ดูน่ากินมากเลย
ครับ
แล้วตรงหัวนี่แบบเขาก็อุตส่าห์ดันนะให้แบบมีหลุมให้แบบแต่งจานได้ <laughs> มีเทคนิคเยอะ โอเคมาถึงจานต่อไปอันนี้ดู interesting มากเลยครับอันเนี้ย
ครับครับอันนี้มันเป็นสำหรับคนที่รักสุขภาพนิดหนึ่งเนาะมันก็จะมีผักอะไรสมุนไพรอะไรเยอะหน่อย
ครับ อืม
ก็คือมันจะเป็นไก่ยำสมุนไพรนะครับตัวที่ห่ออยู่ในใบนี่คือใบคะน้านะครับเป็นเนื้อไก่ซึ่งหมักอย่างอร่อยเลยล่ะครับแล้วก็ห่อแล้วก็เอาไป
ครับผม ครับผม
grill
ครับผม
เอาไปทอดทอดเนี่ยทอดให้มันกรอบได้รสชาติ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะรับประทานกับตัวยำรสจัดแต่ตัวยำเนี่ยมันดีมากๆเลยคือมันมีพวกสมุนไพรพวก
อืม อืม อืม
ตะไคร้พวกขิงพวกข่าแล้วก็เอาข่าไปข่าทอดกรอบนี่อร่อยมากเลยพี่ชาลีนะครับ
อืม อืมครับใช่ใช่
แล้วก็เอามายำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับรับประทานนี่
เนี่ยดูแล้วเนี่ยทุกอย่างนี่ที่หั่นนี่คือจะแบบหั่นฝอยได้สวยงามมากแล้วคือแบบทานแล้วไม่ติดคอไม่ติดฟัน <laughs> ทานได้หมด
ใช่ครับ ใช่ๆๆจริงๆแล้วเทคนิคการทำตกแต่งหน้าตาอาหารคือการหั่นเนาะ
ครับ ใช่การหั่นใช่ครับ
หั่นนี่ต้องดีมากๆเลยนอกจาก เครื่องปรุงจะมาดีแล้วการหั่นนี่ต้อง
ใช่ ใช่มีดต้องคมแล้วก็ต้องเที่ยงมากครับ
มีดต้องคม ครับแล้วมันทำให้ดูน่ากินดูกรอบดู
ใช่ใช่ใช่
fresh อะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้น่ากินมากแล้วก็จานก็สวยมากนะครับแล้วก็ดู healthy มากเหมือนกันครับ
ครับ
อันนี้ใช้ซอสอะไรราดครับ
อันนี้เป็นซอสที่เราใช้หมักตัวเนื้อไก่อะครับก็ยิ่งเพิ่มรสชาติอีก
อืม อื
เพิ่มรสชาติให้มันดูเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
โอเคมาถึงจานสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นส้มโอ
อันนี้เป็นยำส้มโอซึ่งโอ้โฮอันนี้เป็นของโปรดของทุกคนเลยเนาะเวลารับประทานกับเครื่องดื่มก็ได้หรือว่าทานกับเป็น
ครับผม ครับผมใช่ครับ ครับผมครับ
appetizer เรียกน้ำย่อยก็ได้เป็นแบบว่าเป็นเมนูที่ผมว่าใครๆก็ต้องชอบอันเนี้ยนะครับ
อืมอืม ใช่ครับ
ทีนี้เราก็เลยมีการ ตกแต่งด้วยคือเครื่องต้องครบทีนี้เราก็แยกเครื่องมาเพื่อที่จะให้มัน พอถึงเวลาทานจริงคนก็จะมาคลุกเองเป็นลักษณะของการ
อืมครับ
Family นิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้รู้สึกว่า
ครับครับ
มัน ดูอบอุ่นมากขึ้น
ครับผม
มี activity ทำด้วยกัน
แล้ว ใช่
เรามาคลุกส้มโอกัน <laughs> ครับ
ครับแล้วก็ ครับ แล้วก็เลือก จัดช่อของไอ้ใบบัวบกสังเกตว่าเราจะพยายามใช้ของที่เรา
ครับ อ๋อ ครับ
ที่มีอยู่เนี่ยเพื่อให้มันมีความหลากหลายในวิธีการอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ เป็นเหมือน deconstructed ส้มโอสลัด
<laughs> ดึงออกมาดึงออกมาครับ
<laughs> ดูดีมากนะครับ แล้วก็น่าทานมากครับทั้ง4อย่างครับน่าทานมากเลยครับตอนนี้เราก็ต้องมาลองชิมดู
ถูกต้องครับ
ว่าอาหารเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ ครับ
เริ่มเลยไหมฮะ เริ่
เริ่มชิมเลยนะครับ
ลองครับ
มชิมเนี่ยต้อง
คุณหนึ่งลองชิมดูเลยนะครับ